สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการจ่ายเงิน True Internet นะครับ ในกรณีที่มันมียอดมา สอง เดือนแล้ว แล้วเราจะจ่ายแค่ เดือนเดียวทำอย่างไร แต่ข้อแม้นะครับว่าจะต้องไม่เกินงวดที่ สอง คือเลยมาเดือนกว่าๆเนี่ยยังพอจ่าย หนึ่ง เดือนได้นะครับ แต่ถ้าเราทำการจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code หรือทำการจ่ายผ่านธนาคารเนี่ย มันจะไม่ยอมเลย เพราะว่าพอขึ้นเดือนที่ สอง แล้วเนี่ย มันจะคิดยอดเต็มอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างเนี้ย เก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทเนี่ย มันเป็นยอดดูนะครับ ดูจากหน้าหลักนะครับ แล้วก็บิลการใช้งาน ผมทำจากคอมนะครับ มันจะได้ดูตัวใหญ่หน่อย นะครับ แล้วเราก็มาดูกันนะครับว่ามันมียอดเกินกำหนด เก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท อ่ะ เราลองมาดูกันสิครับว่ามันเดือนอะไรบ้าง ก็มีเดือนเมษา สี่ร้อยแปดสิบ บาท เดือนมีนา สี่ร้อยแปดสิบ บาท เห็นไหมครับว่าเดือนเมษาเนี่ยมันกำหนดชำระวันที่ ยี่สิบห้า มันยังไม่ถึง ถ้าถึงวันที่ ยี่สิบห้า แล้วเลยเป็นวันที่ ยี่สิบหก ปุ๊บเนี่ย พอเรามียอด สอง เดือนเนี่ย เราจะไม่สามารถจ่ายแยกได้ แต่จริงๆมันมีวิธีการจ่ายแยกนะครับ แต่อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามันจะจ่ายยากมาก ถ้าจะจ่ายแยกนะครับ แต่นี้ในกรณีที่มันยังไม่ถึงกำหนดของรอบเดือนที่สองนะครับ มันกำหนดเดือนเดียวแต่มันเกินมา ยี่สิบสาม วันแล้วเนี่ย เราติ๊กออกหนึ่งอัน เราจะมาจ่ายเดือนมีนาคมกันนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่สามารถจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code หรือว่า ธนาคารได้ แอปธนาคารนะครับ ต้องผ่านจ่าย True Money เท่านั้น อ้าว กดจ่ายบิลนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาท เนี่ยครับ จ่ายด้วยบัตรเครดิตจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้มันไม่สามารถจ่ายได้ มันไม่สามารถจ่ายครึ่งหนึ่งคือ สี่ร้อยแปดสิบ บาทได้นะครับ จ่ายได้ด้วย True Money เท่านั้นครับ กดดำเนินการต่อ อ่า แล้วผมก็จะใส่เบอร์ True Money Wallet ของผมนะครับ อ่า มา ตรงนี้มานะครับ เราใส่เบอร์ True Money Wallet มาแล้ว แล้วเราก็กดจ่าย ในนี้ต้องมีเงินนะครับ ใน True Money ผมมีเงินอยู่ ห้าร้อย ห้าสิบห้า บาท ใช่ไหมอ่า แล้วผมก็กดจ่ายนะ กดจ่ายเสร็จปุ๊บมันจะถาม โอ ที พี นี่กด โอ ที พี เรารอ โอ ที พี จากเครื่องนี้นะครับ โอ ที พี มันก็บอก โอ ที พี มาแล้วว่าเป็นอะไรครับ หกแปดหนึ่ง หก แปดหนึ่ง
O O โอ ที พี นี่คือของใครของมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ของใครของมัน ของเบอร์เมื่อกี้เนี่ยครับ ของเบอร์เมื่อกี้นั่นแหละ
ครับผม
ของเบอร์ที่เราใส่ไปอะครับ
อย่าอย่ามาลอกตามนะครับ มันคนละอันกันนะครับผม
ใช่ใช่ครับ แล้วเรากด verify นะครับ กด verify เสร็จปุ๊บ เราก็รอ อันนี้เราจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะ ต้องจำไว้นะครับว่าเดือนที่สองห้ามเกินกำหนดเดือนที่สองนะครับ นี่เห็นไหมครับ การชำระเงินอยู่ระหว่างการดำเนินการจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ การจ่ายด้วย True Money ทั้งทั้งที่เป็นของ True Money เองนะครับ เวลาเราจ่ายไปแล้วเนี่ย ยอดมันไม่ตัดทันที ต้องรอนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ยังไงมันก็เข้าแน่นอนนะครับ นี่ แต่มันยังเห็นไหมครับว่ามัน อ้าว หายไปแล้ว เหลือเดือนเดียวแล้วครับ เห็นไหมครับ เดือนเมษาเดือนเดียว แต่ยอดเต็มยังมีอยู่เท่านี้อยู่ เก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท แต่ในความจริงเราจ่ายไปแล้ว สี่ร้อย แปดสิบจุดเก้าหก ไปเรียบร้อยแล้ว สามารถจ่ายครึ่งหนึ่งก่อนได้ อย่าให้เกินกำหนดของเดือนที่สองนะครับ เพราะมันจะจ่ายยากมากถ้าแยกบิลจ่ายหรืออาจจะต้องไปที่ศูนย์น่ะ อันนั้นสามารถทำได้ แต่ถ้าทำอยู่บ้านอย่างเงี้ยจะยากหน่อยนะครับ ขอจบการรีวิวการจ่ายเงินเข้า True เอ้ยเข้าเข้า service ของ True เนี่ยนะครับ จ่ายเงินเขาชำระค่าอินเทอร์เน็ต แบบ แยกเดือนจ่ายคือไม่ได้จ่ายครบสองเดือนนะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ